โอเคหิมะแล้วหิมะ
อืม ถ้าได้หินรับมีดต้องไปเมือง ดีศูนย์ บังเกอร์ธรรมดา ซีสอง ดีศูนย์ ดีสาม ดีสี่
อากาศเย็นไม่พอแล้วไงมึงเป็น
แม่ง
hyperthermia เนี่ย
เออรู้สึกว่ามันไฮเปอร์
กูแบบแก้ผ้าในที่หนาวอ่ะหนาวเหน็บอ่ะ แบบเฮนไตอ่ะโรคจิต
อืม
ขึ้นต่อย
บังเกอร์ ก็ต้อง ดีศูนย์
โอ้ยเหี้ย
โอ้
สิบห้า
ย
เลยจ้ะ
เฮ้ยบัมบัมแตกอ่ะยังปะ
ยัง
กลัวบัมแตกอย่างเดียวเลยไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย
ไฟแตก
เออไฟแตก
สองข้าง
แตกสองข้างเลย
เลย
<laughs>
ไม่ไม่ต้องมีไฟก็ได้ไอ้เหี้ยไม่จำเป็นแล้ว กูรู้สึกว่าหลอดไฟในเกมในเกมนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เลย
เป็น
เพราะกูมีแกมมา กูสงสัยอะแบบเอออันนี้พูดนะคือ พวกรถรถรถทหารเขาขับกันยังไงวะไอ้แค่แบบหุ้มกันขนาดนี้
เครื่องเขาแรงแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยนี่มันก็คือเกิน limit ไง
ไม่หมายถึงแบบ เขาเขาเห็นทางอะไรอะเขาเห็นอะไรเขาขับได้ยังไง
มึงรถถัง นะ มันน่าจะมันไม่มันไม่น่าจะเป็นเกราะอย่างนี้นะแน่นอนนะไม่ใช่เกราะแบบนี้แน่นอน
รู้แล้วแต่หมายถึงในสในสควอตอะกูยังรู้สึกว่ามันขับยากเลยเลยงงว่าชีวิตจริงเขาขับยังไง
อ่ะ
มีคนดูทางให้อย่างนี้เหรอ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ
ต่างมันเล็กอะนะ
เออเล็กมากเลย
ก็ ก็ขับอย่างนั้นละ
โอเค
มันไปกันหลายคนพวกคนอื่นคงไม่ต้องเล่น TikTok ไปกันเชื่อกู
อ่าฮะ
อืม ปั๊มปาดัมปาดัมปั๊มปั๊ม เกียร์เจ็ดนะ
อันนี้เราไปฟังเศษเหล็กดีถูกนะ
ไม่น่าจะเออ บังเกอร์ก่อนอะบังเกอร์ธรรมดา
ไม่มีคนเลย ฮัลโหล
เฮ้ยมึงก็หาตีนเฮียตอนยิงไม่ยิงไอสัตว์หาตีนแล้วล่ะ
ยิงมันยิงเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
หมายถึงโก้ไม่ยอมไม่หมายถึงว่าพอเจอคนไม่ยอมลั่นไก
<laughs> เราฟูแล้วอะ
อืมโฟ
ฟูฟู
ครับผมครับผมยินดีด้วยครับผม
ฮัลโหล รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว กดผิดเฉย
ฮัลโหล
คิดถึงแม่ก็บอกสิการ์ด
ๆได้ ไปหาแม่
น่าขอบแม่เลย
คนคนข้างหน้าคนข้างหน้าคน
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงดิ
เออ
ไหนไหน
ยิง
ไหนไหนไหน
ไม่ไม่ มันไม่ไม่ไม่มันมันมันตายมันตายเพราะอะไร
ลมชูชีพ
คือมันเออ มึงเห็นปะ อ๋อมันตายแล้ว เอ้ยไปดูดิเผื่อมีบัตรฟ้า
เฮ้ยมังกรฟ้า
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ปิดประตูปิดประตูดิ
มีมีมีแค่คนเดียวเหรอวะ
ปิดประตูดิ
ไม่ ไม่ก็ผิดดิ ดูดิมันไม่มันน่าจะมีบัตรฟ้า
ไอ้เหี้ยวูบเลยเฮ้ยเฮ้ย ดิ่งหัว อ๋อดิ่งหัวมา ไอ้เหี้ยวูบเลย
อ๋อไม่ไม่มีบัตรฟ้า
เอ้าไม่มีชุดแล้ว
อ๋อมีพาราชูทให้
เอ้า เอ้าอะไรวะศพอยู่ไหน
ไม่ไม่ศพอยู่นี่ศพอยู่นี่ อ๋อไม่มีอะไรให้นอกจากพาราชูท ชื่ออะไรวะ พีคาบู
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ขึ้นมาโก้ไม่ต้องเก็บโก้
จะซ่อมไม่ต้องเก็บไว้เลยนะ เนี่ยเมื่อกี้ลองไปดูว่ามีบัตร
ไว้นี่จอดรถไว้นี่เกิดอะไรขึ้นหรอ
ไม่เจอคน
หึเจอคน
ไม่ไม่คนโดดร่มอ่ะ
เออ
คนโดดร่ม
ชีเปยนั่งในรถโคตรอุบาทเลย
ทำไมวะ ก็กูร้อนไหนไอ้เหี้ย
ก็เปิดประตูไปดูชีเปลือยอะ
ไอ้เหี้ย ดูเล็กสมจริงอะ
<laughs> เล็กจังครับ
ลึกจังครับ
ก็กูแต่งไว้เล็กไอ้เหี้ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก
เอาไม่มีประโยชน์เหรอ
คนเมื่อกี้คือเจอคนเหรอ
คนโดดร่มมาเพื่อนน่าแต่มันดิ่งเพื่อนดูท่า
แล้วแล้วเราก็ได้ร่มมันมาใช้อะนะ
ใช่ใช้พาราชูทนะ
ของแพงซะด้วยนะไอ้เหี้ย
แพงแต่ไม่ แต่ตอนขายไม่ค่อยจะแพงเท่าไหร่
เหรอ
สามร้อย
อืมถูกน้อยอ่ะ
ซื้อซื้อเก้าพันอะขายสามร้อยไม่ขายสี่สิบบาทมั้งยังไม่ได้
เอออะไรแบบงั้นวะไอ้เหี้ยแต่
อืมกูเตรียมไปห้าอันอะจะไปขายอะ อืม
คนเหรอ
แม่งคิดว่ากูขายเศษผ้าไอ้เหี้ยบ้า
คนหรือเปล่า
อืม
ฮัลโหล ยิงดิ
iPhone S
iPhone S เหี้ยอะไรวะกัน
ไม่ไม่ย่ากลัวให้เอามือถือมาซ่อมเลย
อืม เหี้ยนักซ่อมมือถือ
ไม่หรอกไอ้แค่มันแค่เปิดไม่ติดอะกูก็ซ่อมไม่เป็นเหมือนกันเนี่ยทำไงวะ
ได้ข่าวว่ากัดชอบหมาชื่อหมากัดชอบไหมอะ
รอบก่อน เปิดไม่ติด กด
สั่นนะเหี้ยเมื่อกี้สั่นทั้งตัวเลย
กดปุ่มด้านข้าง
อะไรกันเนี่ย อืมใหญ่เกิน
ทำไมเข้ารูนี้วะ
อืมติดข้างบนไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้ จะเข้ารูไหนอะก็
เฮ้ย
อะไรก็
เฮ้ย
อะไรก็
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้ย
เออ
ประตูเปิด
เรนเจอร์ไม่นะอ๋อ
เปิดอยู่แล้ว หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่
หรือเปล่าจ๊ะ
ไม่
เข้าเลยเจอเข้าไม่ได้หรอก
แปลกเลยอะ
จอดในโรงนี้แล้วกัน เวลามันเอาออก
โอ้ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
อย่าปิดประตูอย่าปิดประตู
ข้อมูล มือถือไปซ่อมดี
ปิดมันก็ขึ้นมา
อย่าลืม
ใช่
กูกูกูลืมไปว่ากูว่าจะไปเซเว่นหน่อย
ก็เริ่มเดี๋ยวอย่าลืม เออ
นี่ไงลงมาละ
อนุญาตอนุญาตอนุญาต
เวลคัมพิคาบูฮะอ๋อเพิ่งเล่นเลยกัส อ๋อ ไอคนที่เจอกันเออเพิ่งเล่นนะเวลคัมพิคาบู
ไอคนเมื่อกี้นะ ร้อย เฮ้ยรองเท้า Military ขายได้เอ้ยเอ้ยเอาให้กูใส่หน่อยก็ได้กูยังไม่มีทีรองเท้า
พูดอะไรรองเท้ามิชชันนารี
มิทิทารีขอหน่อยขอหน่อย
อันไหนอะ
นารี
โก้ขอหน่อย อ๋อโก้ใส่เองละ
ก็ชอบหมูก็ชอบหมูก็ชอบหมู
เออไฮกิ้งก็ได้เอาไฮกิ้งมาดิ ดีกว่า
ก็ชอบหมูกูชอบมัดก็ชอบหมูก็ชอบไหม
อย่า
เอส วี ดี Magazine
ทำอะไร เอ้ย
จามไงถามเลยแปลก
จาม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 เลย โอ้ยทำไมตรงนี้มันมีเหมือน
บุชแมนไอ้กันมีมีดไหม
อืมมีอะไรอ่ะ
เอชบุชมา
กูมีบุชแมน
อ่ะไม่เอามีมีสั้นกันละ
แล้วบุชแมนมันแรงกว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ไม่ใช่
เออ
มันมีดดีสุด
นะ
มีดนะไม่ใช่
จริงละ
Bushman การ์ด
โอ้ยไอ้เหี้ย
ก็
เออไม่มีขายเลย
มีคนมา raid มีคนมา raid
นับวันโกกูยิงเรือเนี่ย
ซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยวพูดไม่ได้
โคตร
อืม
เออ
ไม่ไม่เคยได้ทันได้พูดแล้วก็ไม่เคยได้ทันได้ยิงได้ซ้อมอย่างเดียวเพื่อนกู
<laughs>
กูจะล้อมึงไปจนมึงมีลูกอ่ะกูฟังคำกูไว้เลย
อืม
ไม่ทันซ้อมจนไม่ได้ยิงและซ้อมจนไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
อะไรครับเนี่ย
เสือสนามซ้อม
ซ้อมอย่างเดียวทำไม่ได้
<laughs>
ไอ้บ้าไม่มีไข่ดำอะ
เขาให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
และไข่แดงโคราช
ไข่แดง หมดตูด
ไข่แดงยังไม่มีเลยบ้า
คูณห้ามันเกินไปไหวคูณห้าแม่งของเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอันเลย ไบโนโคล่านี่ไม่ต้องเก็บไหมบอกเลย
อืม
มีดขายได้ไหม
อ้าว มีดอะไรบูทแมนเหรอเก็บใช้ดิ
ไม่ไม่ใช่บุชแมน มีหรอก
เอ็ม เค ห้าร้อยนะได้สองสามร้อยน่ะ
ไม่เอาไปขาย
เอ็มเคห้าพันดิ
เอาเอาไปทำบ้านไอ้เหี้ย
เออถูก
เก็บมีดไปทำบ้านเนี่ย
ก็ชอบหมู เฮ้ย
เอออยากได้ไข่จะไปเอาฟินิกเทียแต่ฟินิกเทียขายไม่ได้นะโคตรเวรอ่ะ
เศร้าอุ้ยเหี้ยได้กระสุน เจอกระสุน บี เอ็ม จี
อืมเอาทำกันทำเอาทำกับดัก
อ๋อ ไม่ใช่เหรอเอาทำกระดักเหรอ
ให้มีปืนก่อนแล้วเงี้ยค่อยใช้
ไม่มีปืนนะ
เออไอ้แว่นตาแว่นตาทหารนี่ขายแพงไหม
อ่ะต้องเป็น military นะไม่ใช่
เออ
pilot นะ
เออเออ military
ไม่รู้เขานะใครเก็บ pilot มาอย่ารู้นะ
มีอยู่กี่คนนะกูก็ไม่อยู่มันจะมีใครอีก
กูเอง
โอเค
เจอแว่นรถอุดม
กระชอบหมูกระชอบหมา
กูเกิล
เฮ้ย
อะไรโอ้
ใจเหี้ยอะไรล่ะ
อะไรอ่ะอย่ามาตีคนอื่นดิ
เออรถเรามีแฉลงไหมเราเอาแฉลงมาปะ
เออ
ไม่มีอ่ะ
เออลืมหยิบแฉลงมา
จะรู้ว่า
เออเซิร์ฟนี้แม่ง บี ซี ยู ล็อกใช้ไม่ได้อีก โอ้ยเยอะเลย
ไปตากูปั่นเองเดี๋ยวโดนหน้ามึงก็
ไอ้ก็เจอเทปเจอ กัดเจอเทปเจอปากกาอะไรเก็บมาให้หมดนะ
เออ
ไม่มีปากกา กันไม่อยู่อยู่นะ
ไวเปอร์ วางไลน์อัพ ห้องยา ไม่มียา
ฮะ What the fuck is
เลือดตกยางออกแล้วกูแว่นอยู่ไหนอะ
นีเดิลก็เอามาด้วยนะกัน
มันจะอ้วน
อืมพันแผลหน่อยดีไหม
เฮ้ยก็อย่าสำออยสู้สู้ อดทนไว้
เอ๊ะไม่เอาเฮียอะไรก็ได้
ไอ้กู กูอยู่ข้างนอกอะไรนะ
เดี๋ยวกูวิ่งออกไป
แป๊บนึงขอสัญญา จะกัดจะนะ
ไปไหนกันหมดแล้วอะ
กูอยากไปซื้อ กูอยากไปเซเว่น
ไปสิใครห้าม
ก็กูฟาร์มอยู่ในมึงเห็นไหม
<laughs>
แล้วทางออกอยู่ไหนอะ
อยู่ภายในใจ
ในใจ
โรคโซล
ใครเฮีย
เดี๋ยวกดร้องเพลง
แว่นพันแผลกูก่อนสิแว่นไปไหน
มีภาพปะ
ไม่มีอะตัดให้เลยก็ได้
อ่า ไม่เป็นไร ชุดเกงใน
มีกรรไกรไหมนะ
มีมีมีโอ้ยแบบไม่ลง แล้วทำไมมันตัดไม่ได้วะ
ไหดำที่หาง่ายอยู่ไหนกัน
อืมสกัดหายหมดแล้วแล้วก็แหลกตึกเป็นแหลกสกปรกอีก
อืมเอาอันนี้ดิ
ทางออกอยู่ไหนอะพาไปหน่อย
ไม่ไม่มันหายแล้วก็
ไม่คุ้มเลยไข่ดำไม่มี
มันหายแล้วก็
เอาขายแล้วเหรอ
เออ
อ่ะ
มึงอย่าบอกนะว่าเรนโค้ชใช้ทูคิดซ่อม
เรนโค้ทใช้
ทูคิดไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นไหมอ่ะ
ใช้ทูคิด
มึงมึงทำไมมึงมีเซเว่นคิดเราใช้ไม่ได้เหรอ
อืมกูจำได้ว่าใช้ทูคิด
ไม่อยู่ในรถอ่ะ ไปกดบังเกอร์แล้ว ไม่มีไข่ดอก
แล้วห้องยาไม่ได้ฝากเดี๋ยว
อืม กูว่าข้างบนนี่น่าจะมีไข่มีปุ๊บกูจะได้ฟีนิกซ์คีด ชาร์จเก้าวินาทีเลือดเต็มเกาะเต็ม
นี่เราเราเราแยกกล่องไว้ด้วยเหรอจิปาถะ
ไม่แยกอะแยกก็ได้นะ
ก็เห็นมันเขียนปืนแยกปืนจิปาถะเต็มเลย
อ๋อ เอาเอาก็ก็แยกตามนั้นอะ
ยัดยัดไปก่อนแล้วกันนะค่อยค่อยแยกที่หลัง
ไม่ไม่ก็แยกตามนั้นอะเอามีให้แยกแล้วก็แยกสิ
ไม่กูหมายถึงหมายถึงว่าไอ้นี่หมายถึงว่ายัดยัดไปก่อนไง แบบหมายถึงว่ายัดตามแยกนั่นแหละแต่หมายถึงค่อยจัดของ
อืม
อันนี้กูใส่ชุดแล้วกันนะ จิปาถะใส่นี่
ต้องเอาของมาให้หมดแล้ว
โอ้ยยัด แล้วกระสุนล่ะ
เอา
เอ้าทำไมมันหายไปไหน
สุดท้ายก็ไม่ได้แยกเลยไม่ก็ยัดมั่วใครยัดมั่วเนี่ย
ใครยัดมั่ว
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มีสมองอ่านชื่อเลยเฮ้ย
อืม เอาปืนไม่เก็บ
ต้องยัดมั่วกันดี อะไรกล่องชื่อปืนสองกล่อง เออแล้วแล้วกล่องบ้านเอาอะไรวะ
โอ้โอ้ยเออหยุดยัดมั่วที
เอาเอา
แมกกาซีนมันก็ใส่กล่องปืนใส่ตรงนี้ทำไมล่ะไอ้ห่ำ
เฮ้ยจัดให้เป็นระเบียบดี
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรใครทำเหี้ยอะไร
เนี่ย
อะไรครับ
อะไร
ฮัลโหล
กูออกไปเช็คกันนะ
เสียงอะไร
เหมือนได้เสียงคนเลย
ถามอะไร
ปิดตู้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 
ไม่มีประตู
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเขามานะเขา เอ เอฟ เค ในรถก่อน
เสียงเก็บของมั้งกูคงร้อนแล้ว
อย่าวางนะดูหลายรอบแล้ว
เปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนแล้วกัน
ร้อนเนี่ย
ชนะ